โอ้ตาแดงไอ้สัตว์ตาแดง
โอ้เฮียแล้ว อ่ะต่อไปก็รีแลก เอารีแลกก่อนเลย
สวนแล้วสวนแล้วสวนแล้ว
ผมไว้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวนแล้ว
เฮียแดงนะเอ้ยไม่ใช่
หนีแล้วมันหนีแล้ว เนี่ยแม่งติดไฟ
เรียบร้อย
พยายามอยากจะใบ้มันว่ะ
โดนโซวิปจนตายอ่ะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆโดนโซวิปจนตายอ่ะไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วแชมป์ไปไหนแล้วอ่ะ
ผมอยู่กลาง เลข3เลยพี่เอก
อยู่กลาง โอ้ยเหี้ย
ตายละ
คนชื่อไปแล้ว
รีแลกตายละรีแลกตายละ
โอเคเลยโกบายเหี้ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไปแล้วนะ
เรียบร้อย
ตายแล้วรีแลกตายแล้ว
ลาก่อน
เอาไอ้แชมป์ปลากูเหรอเนี่ย
ฮะ ไปแล้วเหรออ่ะไปก็ไปอุตส่าห์ค้ารีแลกได้แม่งจะยืนแอคสักหน่อย หรือว่าผมควรเปลี่ยนเป็นเสน่ห์วะ
เออไล่มันออกไปสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วให้ แล้วก็ไล่เดี๋ยวให้ไอ้แซดอ่ะ
ใช่ คือตอนเนี้ย มีพี่ชิด
มามาเอ็น
นี่ตอนเนี้ยมีพี่ชิดน่ะสามารถสวดทำ damage ได้มันไม่กันน่ะ แล้ว ต้องมีคนไล่ได้หนึ่งคนน่ะเสน่ห์ไล่ง่ายสุดแล้วชีวิต แม่งเมื่อกี้นี้จังหวะผมกำลังกดอัดหน้าจอพอดีแม่งเอ้ย